ก็ ผ่านไปนะครับ วิธีการจัดการกับมะเร็งเราก็ใช้ทั้งน้ำมังคุดแล้วก็ใช้กาซิใช้ทั้งแคปซูลให้มันร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้ว โอเค เนื่องจากว่าเราใช้ สร้าง TH17 สร้าง TH1 สร้างเม็ดเลือดขาว T helper cell จากการใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกอันตรายไหม อันตรายไหมครับมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมีใครกินแล้วตายไหมครับ กินแล้วผิวสวยหน้าใสไหม ปิง <laughs> ปิงครับ แต่ถ้าเป็นคีโม คือยาพิษ ยาที่สร้างฆ่าเซลล์มะเร็งได้มันก็คือเป็นยาที่ทำลายเซลล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์ที่เจริญเร็วนะครับมันไม่ทำลายเซลล์ปกติเท่ากับที่เซลล์ที่เจริญเร็วมันทำลายเซลล์ที่เจริญเร็วเร็วกว่าเซลล์ที่ ปกติ ที่ร่างกายของเราเนี่ยมันมีเซลล์ที่เจริญเร็วอื่นๆเม็ดเลือดขาวก็เซลล์เจริญเร็ว เซลล์ที่อยู่ตามผนัง ลำไส้ทางเดินอาหารของเราก็เป็นเซลล์ที่เจริญเร็ว เซลล์เส้นผมเจริญเร็วไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้คีโมเข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง เซลล์เหล่านั้นถูกกระทบหมด การที่เรามีผลข้างเคียงจากการที่ระบบทางเดินอาหารโอ้แสบกินข้าวไม่ได้ก็เกิดเป็นเพราะว่า คีโม การที่เรามีเม็ดเลือดขาวตกลงไปจนกระทั่ง ภูมิคุ้มกันหมดไปแล้ว กลัวว่าจะติดเชื้อถึงต้องใส่มาสก์อยู่ป้องกันคนอื่นไม่ให้มาแพร่เชื้อเราก็เพราะคีโม เม็ดเลือดขาวมันตกลงไปแต่เม็ดเลือดขาวคือตัวที่เราสร้างภูมิคุ้มกันนะธรรมชาติของคนที่มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงแน่ต้องมีเม็ดเลือดขาวเยอะนะ แต่ไอ้คีโมมันไปฆ่าเม็ดเลือดขาว เพียงแต่เขาหวังว่ามันจะฆ่าเซลล์มะเร็งมากกว่าเม็ดเลือดขาวแต่เป็นไปได้ไหมล่ะ แล้วนั่นคือสาเหตุที่คนที่เป็นมะเร็ง แล้วทำคีโมตลอด 25 ปีที่ผ่านมาผลการสำรวจที่แคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ สรุปว่า ข้อสรุปนี้ยังไม่มีใครโต้เถียงนะ คนที่เป็นมะเร็งแล้วทำคีโม จะเสียชีวิตจากการทำคีโมมากกว่ามะเร็งเอง ใน 25 ปีที่ผ่านมา ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ไม่มีใครเถียง คนที่เป็นมะเร็งและไม่ทำคีโมมีชีวิตอยู่ยาวนาน4 เท่าของคนที่ไปทำคีโม ข้อมูลนี้ไม่มีใครโต้เถียง คนที่เป็นมะเร็งเต้านม จะมีชีวิตอยู่ได้12 ปีครึ่ง ถ้าไปทำคีโมเหลือ3 ปี ข้อมูลนี้ก็ไม่มีใครโต้เถียงนี่คือข้อสรุป แล้วทำไมคนยังถูกบังคับให้ใช้คีโมอยู่ ทำไม เพราะเขาไม่มีทางเลือก หมอเมื่อถูก ภาวะนี้ก็จะต้องรักษาผู้ป่วยเขาก็ต้องทำคีโมเพราะ เขาก็ยังหวังว่ายังมีโอกาสที่ช่วยคนได้ถ้าเขาไม่ทำก็ผิดเหมือนกัน เขาจะใช้ตัวอื่นทำได้ไหมไม่รู้ไม่รู้จัก ถ้าไม่รู้จักไม่มีใครยืนยันทำก็ผิดระเบียบ อาจจะถูกฟ้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและนี่คือภาวะทุกขลาภที่แอปเปิลเจอมาตอนนี้ ทุกคนที่เป็นมะเร็งหมอจะบอกว่ารีบๆทำนะไม่งั้นจะตาย ใช่ไหมเคยได้ยินไหมตายในกี่เดือนกี่เดือนกี่เดือนตายในกี่อาทิตย์จำได้ไหมครับ ผู้ป่วยตกใจมีอะไรเท่าไหร่ขายมาได้หมดเพื่อจะไปแลกกับซื้อยาคีโม เพราะมันเป็นอุตสาหกรรมที่ทุกๆคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นได้รายได้มหาศาล คนที่ทำคีโม แล้วมา จากการแนะนำของหมอ ข้อมูลก็คือว่า หมอคนไหนแนะนำผู้เป็นมะเร็งแล้วใช้คีโมจะได้ผลตอบแทน การไปประชุมการสัมมนามีรายได้มีอะไรค่าใช้จ่าย1 คนแนะนำผู้ไปทำคีโม1 คน จะเท่ากับคนที่แนะนำ ผู้ใช้ยาปฏิชีวนะ 1,000 คน 1,000 คนเพราะฉะนั้นแต่ละครั้งเนี่ยแนะนำแต่ละเป็นแสน เป็นแสนอันนี้เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาพยายามให้ผู้ป่วยไปใช้คีโมหรือเปล่าผมก็ไม่อยากจะคิดว่ามันใช่ นะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือก เพราะเขาเป็นหมอเขาจะต้องรักษาให้ได้ใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าเขาไม่รู้เขาก็ต้องเป็นทางเลือกอย่างเงี้ย แต่ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลว่า หมอ ที่ถูกถามว่า ถ้าคุณเป็นมะเร็งจะใช้ chemotherapy ไหม9 ใน 10 คนตอบว่าไม่ แล้วอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ ใช่ไหม อะไรเกิดขึ้นกับโลกนี้ครับ เนี่ยพูดทีไรก็ เพราะผมก็มีประสบการณ์จากตรงเนี้ยคนที่เราดูช่วยอยู่จนกระทั่งดีที่สุดแล้วหายแล้วหมอยังจับไปทำคีโมใหม่แล้วก็เสียชีวิตอ่ะ หลายราย เพราะนั้นผมก็ต้องพูดตรงเนี้ยแล้วก็ที่ตรงไหนผมก็จะพูด นะแต่ในที่ตรงนั้นก็มีหมอไม่มีหมอเยอะนะ แต่นี่คือพูดจากประสบการณ์ผมนะคือพูดตรงนี้ผมพูดด้วยอารมณ์นะครับตรงนี้ก็ แล้วนี่ก็อะไรเกิดขึ้นครับภาพนี้ ภาพของยาคีโมลดมือ นะ แล้วยาเนี้ย เวลาจะรักษาฉีดเข้าไปในเส้นครับ ไม่จะได้แปลกใจเลยครับเส้นเลือดเปราะไปหมด นะ เห็นแค่นี้ ผมว่าควรจะทำคีโมดูจาก ผลข้างเคียงเยอะมาก